กล่องละ200เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย มันหาซื้อยากจริงแล้วเนี่ย
200ฉันก็เอา
งั้นได้
ได้อะไรล่ะ ฉันจะเอา
พ่อค้าผมให้250
เฮ้ย ได้ไงผมเอาหมดแล้ว
300ไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว ฉันให้400ได้ไหมพ่อค้าพูดมาคำเดียว
ได้เลย
คุณบ้าหรือไงเนี่ย แมสกล่องละตั้ง400ซื้อไปได้ยังไงอะทำไมล่ะ ฉันมีเงินฉันจะซื้ออะไรก็ได้ เธอทำได้แบบฉันปะล่ะ สงสัยจะประสาทไปแล้วไม่เอาแล้วโอ้แค่นี้ก็ยอมละ เมื่อกี้คุณเรียกเท่าไหร่นะ
250
งั้นให้คุณแล้วกัน
ฮะ
เมื่อกี้คุณเสนอผมไม่ใช่เหรอว่า400อะฮะ
พ่อค้า ดูผู้ชายพวกนั้นสิ เขาดูเป็นคนรวยนะ ขายให้เขาก็ได้
พูดเล่นหรือเปล่าเนี่ย
และจริงๆแล้วอ่ะ หนูเนี่ยนะ ก็เป็นนักต้มตุ๋นเหมือนกัน
เฮ้ย
ไปก่อนนะคะ
I see your monsters, I see your pain.